9 สถานที่เที่ยวใหม่ล่าสุดในโตเกียว 2023 ทั้งแปลกใหม่ สนุก ตื่นเต้น และล้ำสมัยกว่าใคร เรารวมไว้ในคลิปนี้แล้ว
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud
どうもどうも。金U D はいはい。
นั่นเองนะคะ วันนี้คิกิมิจิจะพาทุกคนไป
はいよ。
9 สถานที่เที่ยวเปิดใหม่ใน
Go 東京。
โตเกีย ว
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ดินแดนแห่งเวทมนต์ Warner Bros. Studio Tour Tokyo The Making of Harry Potter สัมผัสประสบการณ์กับเหล่าพ่อมดแม่มด และจะได้เห็นเบื้องหลัง ฉากสุดอลังการของ Harry Potter ไม่ว่าจะเป็นห้องโถงใหญ่ฮอกวอตส์ชานชาลาที่ 9 เศษ3ส่วน4ตรอกไดแอกอน และฉากพิเศษที่มีให้ชมที่นี่เท่านั้น ภายในพื้นที่กว้างขวางตื่นตาตื่นใจ เรียกว่าต้องใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเลยค่ะในการรับชมทั้งหมด ภายในยังมีพื้นที่ให้เราได้ร่วมกิจกรรมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งการขี่ไม้กวาด และการเข้าไปเป็นผู้ชมการแข่งขันควิดดิชและอีกหลากหลายกิจกรรมโดยระหว่างทางเดินจะมีจุดพัก และมีเครื่องดื่มของเหล่าพ่อมดแม่มดอย่างบัตเตอร์เบียร์
คำปอยที่นี่กว้างมากนั่นเองนะคะ
乾杯。
แล้วตรงนี้ด้านนอกเนี่ยเขายังมีบัตเตอร์เบียร์แบบนี้ด้วย
ねえ。
กินเลยอร่อยมา
อร่อยมาก
ก กินเบียร์เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอาแก้วนี้เนี่ยกลับบ้านได้อีกด้วย
ねえ、ดีมาก
ดีจังเลยอ่ะ
และภายในนี้ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึก มีสินค้าสุดพิเศษ Limited Item ที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้น การเข้าชมเราสามารถซื้อตั๋วเข้าชมได้ทางเว็บไซต์เหล่าพ่อมดแม่มดกำลังรอทุกคนอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังนิยมเป็นอันดับหนึ่งในโตเกียวในตอนนี้ก็ต้องชิบุยะสกาย จุดชมวิวโตเกียว 360 องศา ยิ่งวันไหนอากาศดี มีโอกาสที่จะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ ด้านบนชั้นดาดฟ้า ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของชิบุยะสกายเลย มีมุมถ่ายรูป โดยฉากหลังเนี่ยจะเป็นเมืองโตเกียวสุดอลังการ และจุดยอดฮิตจากบันไดเลื่อน และยังสามารถชมวิวกรุงโตเกียวได้แบบจุใจ มองเห็นสวนโยโยกิ โตเกียวสกายทรี โตเกียวทาวเวอร์ และยังมีมุมให้เรานั่งชิลๆ ดูวิวโตเกียวแบบเต็มตา และมุมถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบ
โอ้น่ากินมาก แต่ว่าด้านในนะคะทุกคนเขายังมีเลาส์ด้วย คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมานั่งดื่มชิลๆก็ได้ เอาจริงๆนะด้านในนะคะ เย็นสบายและจริงๆเราก็สามารถที่จะมองเห็นวิวรอบๆโตเกียวได้สวยไม่แพ้กับด้านบนด้วยทุกคน และยังมีร้านขายขนมขายของฝากอีกต่างหากสำหรับมาแล้วใครสายช้อปปิ้งก็สามารถที่จะมาซื้อที่นี่ได้บรรยากาศดีมากเลยนะมิจิ
ดีมาก
ดีมากมีเครื่องดื่มแบบนี่น่ากินแบบนี้ด้วย อืม สดชื่น
หรือใครอยากเห็นห้าแยกชิบุยะแบบชัดๆ ก็สามารถที่จะดูได้จากด้านในด้วยค่ะ ส่วนการเดินทางไปที่ชิบุยะสกายง่ายมากๆ เพราะว่าชิบุยะสกายอยู่ในตึกชิบุยะสแควมเบอร์สแควร์เป็นอาคารที่สูงที่สุดในย่านชิบุยะเลยค่ะ สูงถึง 229 เมตร อยู่ติดกับสถานีชิบุยะเลย โดยเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปที่ชั้น 14 นะ ตรงนั้นจะมี ticket counter เพื่อที่จะขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้า เพื่อที่จะไปที่จุดไฮไลท์นั่นเองค่ะ แต่ว่าแนะนำให้จองไปล่วงหน้า เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ได้รับความนิยมมากๆ และที่สำคัญการจองไปล่วงหน้าเนี่ย เราจะได้ราคาที่ถูกลงด้วยนั่นเองค่ะ ใครมีแผนไปเที่ยวโตเกียวห้ามพลาดที่นี่เลย ที่เที่ยวที่กำลังฮิตเป็นอันดับหนึ่งในโตเกียวในตอนนี้ ชิบุยะสกาย เวลาที่ทุกคนไปโตเกียวทาวเวอร์มักจะไปทำอะไรกัน รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในโตเกียวทาวเวอร์เขามีที่เที่ยวให้เราทำกิจกรรมสนุกๆ ในโตเกียวทาวเวอร์ด้วย ที่นี่เลยเลดโตเกียวทาวเวอร์คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราซื้อตั๋วเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเราสามารถที่จะเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างในนี้กี่ครั้งก็ได้ และสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวันเลย
ที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นโลกใหม่ มีกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ เวลาที่เข้าไปแล้วนะ มีเกมให้เราเล่นเยอะมาก ที่นี่รวมความบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในโลก ประสบการณ์ e-sport VR และเกมต่างๆ โดยเฉพาะ e-sport นะ บอกเลยทุกคนจะต้องทดลอง มันเป็นการทดสอบการแข็งแรงของร่างกาย ตอนนี้เหมือนเราเข้ามาอยู่ในเกมนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห จะปกตินั้นเล่นเกมอยู่ที่บ้าน แต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องเอาร่างกายของเราเข้ามาเล่นเกม โคตรสนุกเลย เล่นได้ทุกเกม รวมถึงเกมนี้
สู้ๆ
ยากจังวะ ว้าว แล้วเวลาที่เล่นจนเหนื่อยนะคะ และอยากที่จะออกไปกินข้าวข้างนอก ก็สามารถที่จะออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ได้ด้วย เรียกว่าจ่ายครั้งเดียวเล่นได้ทุกอย่าง อยู่ได้ทั้งวัน ตอบโจทย์ทั้งเด็ก ถูกใจทั้งผู้ใหญ่เลยจ้า <laughs> ถึงก็ต้องกินน้ำเลยนะ และเครื่องเล่นของที่นี่เนี่ยยังสามารถเล่นได้ทั้งคนเดียว ไปจนถึงเล่นได้กับครอบครัว เล่นกับเพื่อน แนะนำเลยให้ใส่เสื้อผ้าที่สามารถขยับตัวได้สะดวก เพราะว่าเกมของที่นี่นะคะ ใช้ทุกสัดส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการกระโดด ปั่นจักรยาน เล่นเกมประลองทั้งร่างกายและก็สมอง หรือสุดล้ำไปถึงการที่เราจะเข้าไปอยู่ในเกม เราก็สามารถทำได้ที่นี่เลย Red Tokyo Tower ปกติเนี่ยเคยดูซูโม่แต่ในทีวีใช่ปะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีร้านซูโม่ดูโชว์ซูโม่กันแบบติดขอบสนาม และยังมีอาหารชุดหมูทอดทงคัตสึอร่อยๆให้กินอีกด้วย โอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้า
ตื่นเต้นมาก
โอ้โหตื่นเต้นมากจริงๆไม่เคยนะครับ
มิจิเคยมาดูแบบนี้ปะ ไม่เคย
โอ้โห
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาร้านอาหารที่เราสามารถที่จะดูซูโม่ได้โอ้โห
นู
ซูโม่ตัวเป็นๆเลยมาอยู่ที่นี่อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ยัง
แค่เข้าไปเนี่ยก็ไม่เหมือนร้านอาหารทั่วไปแล้วทุกคน เพราะว่ากลางร้านเนี่ยจะมีเวทีพื้นที่สำหรับแข่งซูโม่ ส่วนโต๊ะอาหารเนี่ยจะอยู่รอบๆเวทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็สามารถที่จะดูซูโม่ได้แบบชัดทุกมุมเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูโชว์นะคะ ทางร้านเนี่ยเขาจะมีชุดอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านมาให้เรากินก่อน ชุดหมูทอดทงคัตสึร้อนๆมาเป็นชุดจัดเต็มแบบนี้เลย ส่วนข้าวกับซุปนะคะ เราสามารถที่จะเติมได้ไม่อั้นใครอยากที่จะกินแบบซูโม่เติมไปหลายๆรอบเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่ซุปชังโกะนั่นเองนะคะ ที่ซูโม่เขาจะกินกันนั่นเองทุกคน
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ระหว่างที่เรากินข้าวเนี่ยทางร้านนะคะเขาจะเชิญซูโม่ตัวจริงๆเลยนะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ทำการโชว์ให้กับลูกค้าชมนั่นเองค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกมากๆเลยตื่นเต้นและที่สำคัญเรายังได้ความรู้ด้วยทุกคนเพราะว่าเขาจะมีการอธิบายข้อมูลของซูโม่นะคะแล้วก็จะมีการอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับข้อห้ามต่างๆในการแข่งขันด้วยซึ่งเราสามารถเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยทุกคน และที่สำคัญกิ๊กเนี่ยเพิ่งรู้เลยว่าซูโม่เห็นเขาตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาตัวอ่อนมากจากนั้นนะคะซูโม่ตัวจริงเนี่ยจะเริ่มทำการโชว์ให้เราดูนั่นเองค่ะทุกคนเราสามารถที่จะดูได้แบบติดขอบสนามแบบนี้เลยเป็นโชว์ที่สนุกแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ซูโม่ตัวจริงนะคะแข็งแรงมากและไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือเขาเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราสวมชุดซูโม่แล้วก็ขึ้นไปบนเวทีเพื่อปะทะกับซูโม่ตัวจริง
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่โซโซ่ไม่ใช่โซโซ่
ไปเที่ยวโตเกียวครั้งหน้าต้องไปที่นี่เลยร้านโยโกซึนะทงคัตสึโดซึโคยทานากะ เป็นร้านอาหารที่เปิดโลกในการกินอาหารอร่อยสนุกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะแต่ว่ากิ๊กแนะนำต้องจองล่วงหน้าไปก่อนเท่านั้นนะคะอย่าลืมเหล่าซูโม่ตัวจริงกำลังรอประชันกับทุกคนอยู่นะ ใครมีเวลาไม่มากแต่ว่าอยากเที่ยวหลายๆที่ต้องที่นี่เลย Small World Tokyo ที่นี่เนี่ยเขาจะย่อหลากหลายเมืองหลากหลายสถานที่ในโลกมาไว้ในเวอร์ชันจิ๋วและแถมยังมีหลากหลายโซนเยอะขนาดที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียเวลาเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไปเจอกับโซนฐานทัพที่เหมือนหลุดไปในโซนอวกาศเลยนะเรื่องแสงสีเสียงไม่ต้องพูดถึงเพราะจัดเต็มมากๆเพิ่มความสมจริงด้วยการขยับได้ยิ่งเวลาเขาจะปล่อย rocket นะสมจริงมากและมีหลากหลายโซนทั่วโลกอย่างสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีอิตาลีโซนเอเชียและตลาดน้ำประเทศไทยอย่างบ้านเราก็มาถูกย่ออยู่ที่นี่อีกด้วยหรือว่าโซนบ้านเมืองของคนญี่ปุ่นอย่างพวก detail เล็กๆนะคนปั่นจักรยานร้านค้าต่างๆอันนี้โคตรน่ารักเลยหรือว่าใครที่ชอบเครื่องบินที่นี่เนี่ยเขายกสนามบินคันไซมาไว้ที่นี่เลยเพิ่มความใกล้ชิดให้กับเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในจุดที่เขาจัดไว้ให้ได้อีกด้วย
ใหญ่มากโอ้โห ตอนนี้กิ๊กเป็นเหมือนยักษ์เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างเลยถูกเล็กลงหมด แต่ว่าเราไม่ได้ดูได้อย่างเดียวทุกคน ที่นี่สนุกตรงที่เขาจะมีเหมือนเป็นปุ่มด้วยนะ พอเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพวกตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขยับได้ด้วย สนุกมาก แต่ว่าในนี้นะคะทุกคนเรายังสามารถที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยทำเป็นเวอร์ชันจิ๋วโดยการที่เราเข้ามาในเครื่อง 3D สแกนแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ ในนี้เนี่ยเขาจะมีแผนที่จะให้เราทำด้วยนั่นเอง และที่สำคัญเวลาที่เราได้มาแล้ว เราสามารถที่จะเอาตัวเองในเวอร์ชันจิ๋วเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนที่เราอยากที่จะวางก็ได้ โอ้โห เราสามารถที่จะไปอยู่ในโลกที่มีขนาดเล็กได้ด้วยนั่นเองนะคะ
แต่มาถึงญี่ปุ่นทั้งที โซนขวัญใจของหลายๆคนอย่างโซนเซเลอร์มูนหรือว่าโซนอีวานเกเลียน ใครที่เป็นสาวกสามารถที่จะนำตัวเองเนี่ยในเวอร์ชันจิ๋วเนี่ยมาวางไว้ในนี้ก็ได้นะ และยังมีที่ชั้น 2 ยังมี museum คาเฟ่มีทั้งเครื่องดื่มของกินที่นี่เนี่ยไฟแบบระยิบระยับ ตรงนี้สวยมากๆ และยังมีร้านขายของฝากของสวยๆ เก๋ๆเพียบเลยอะการเดินทางไปที่นี่นะคะง่ายมาก นั่งรถไฟสายยูริกาโมเมะไปลงที่สถานีอาริยาเกะเทนิสึโนโมริที่นี่เนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับเด็กเพียงแค่อย่างเดียว แต่ว่าผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถที่จะไปร่วมสนุกได้ กิ๊กกับมิจิชอบที่นี่มากๆเลย สถานที่ที่ตอบโจทย์ทั้งสายกิน สายดื่ม ใจกลางชิบุยะ มิยาชิตะพาร์ค แหล่งรวมอาหารขึ้นชื่อทั่วญี่ปุ่น ตั้งแต่เหนือสุดอย่างฮอกไกโด ไปจนถึงใต้สุดอย่างโอกินาวา ทั้งข้าวหน้าปลาดิบ ราเมง มันปูย่าง และอาหารขึ้นชื่อทั่วญี่ปุ่น แถมบรรยากาศยังน่านั่งด้วยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะถ่ายรูปตรงไหนก็ออกมาสวยนั่นเองนะคะ แถมพื้นที่เนี่ยยังมีให้นั่งทั้งด้านในและก็ด้านนอก
คัมบาย
โย
มาถึงขนาดนี้นะคะ บอกแล้วว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารตั้งแต่ฮอกไกโดไปจนถึงใต้สุดอย่างโอกินาวาก็มีแล้ว kinyuud มาแล้วอะ ใจกลางชิบูย่าแบบนี้นี่ เราก็มากินนั่นเองนะจ๊ะบอกเลย อันนี้ขนาดอาหารฮอกไกโดนะคะ อาหารน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เป็นไคเซนด้งหรือว่าเป็นข้าวหน้าปลาดิบต่างๆ เราไม่ต้องไปถึงฮอกไกโดก็สามารถกินได้ช่ำๆเลยจ้า นี่คือเราไม่ต้องไปถึงฮอกไกโดก็สามารถที่จะกินได้ที่มิยาชิตะพาร์คนั่นเองนะคะ อิตาลีมา
อร่อยมาก
โอ้ไข่ปลาแซลมอนช่ำ
ไข่ปลาแซลมอนฉ่ำๆนะคะ เป็นไงมิจิ
อร่อยมาก
ยังมีมันปูด้วยนั่นเองนะคะมิจิอันนี้คืออาหารที่คนไทยชอบมากเลยนะ
ๆอืม
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยจริง
ที่นี่เนี่ยตอบโจทย์คนไทยมากๆค่ะ เพราะว่าเมนูอาหารเนี่ยมีภาพเข้าใจง่ายมากๆ และอาหารเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายแบบนี้ ร้านเดียวคงไม่พอ
เมจิ
ให้ย
จะไปร้านไหนเนี่ย
ไปคิวชู
คิวชู
โอเคไป
ไปจ้า เอาใส่กินใส่ดื่ม โอ้โห อาหารของคิวชูนะคะ นี่เลย ราเมงร้อนๆแบบนี้ อร่อยมาก ไม่ได้มีแค่ราเมงนะคะ คิวชูเนี่ย แต่ว่าไข่ปลาเมนไตโกะเขาก็ดัง เราก็สั่งมาอีก
แต่ถ้ากินจนอิ่มแล้ว บนดาดฟ้ายังมีสวนสาธารณะ และยังมีร้านค้าอีกมากมาย การเดินทางง่ายๆ เพียงแค่ไปที่สถานีชิบุยะ ออกทางออกน้องหมาฮาจิโกะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เที่ยวชิบุยะทั้งที มิยาชิตะพาร์ค ตอบโจทย์ทั้งสายกิน สายดื่มอย่างแน่นอน
สถานที่ที่เหล่าคนดังต่างไปเช็คอิน ที่นี่เลย teamLab Planets Tokyo ที่นี่เนี่ยถือว่าจะคุ้นหูคุ้นตาทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ teamLab Planets Tokyo เนี่ยเป็น museum แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีแสงสีต่างๆ ตื่นตาตื่นใจ ได้สัมผัสกับศิลปะแบบใกล้ชิด ตื่นตาตื่นใจกันตั้งแต่ทางเข้ากันเลยค่ะ ทั้งการเดินขึ้นเนินน้ำไหล ด้านบนเนี่ยเขาจะมีน้ำตกด้วยนะ แล้วก็จะมีโซนที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือโซนนี้ โซนห้องจักรวาลคริสตัลสวยมากๆ สวยแบบดาวล้านดวงเลยอะแสงไฟเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตามเสียงเพลง ใครที่ชอบถ่ายรูป แนะนำใส่ชุดสีขาว ถ่ายรูปสวยอย่างแน่นอน ส่วนห้องนี้เนี่ยเราต้องเดินลุยน้ำแล้วก็จะมีพวกภาพปลาคาร์ฟนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนมีปลาคาร์ฟเนี่ยแหวกว่ายอยู่ในน้ำแบบจริง ๆ เลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปลาจริงหรอก คิดว่าทุกคนก็จะต้องรู้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่จะเป็นห้องบอลลูนล่องลอยแบบอิสระเลย ในห้องนี้แบบน่ารักมากๆ ตัวบอลลูนเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนสีไปตามแสงไฟนั่นเองนะคะ หรือว่าห้องต่อไปเนี่ยจะไปเจอกับห้องที่ล่องลอยอยู่ในจักรวาลแห่งดอกไม้ จอจะเป็นจอขนาดใหญ่แบบ 360 องศาเลยนะ สามารถที่จะมองได้รอบทุกทิศทุกทางเลย เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่ง สวยมากๆ แล้วก็ยังมีโซนสวนเมาส์กลางแจ้งนะคะ จะมีเหมือนไข่สีเงินที่คอยสะท้อนแสงแดดอยู่ด้วย ตรงนี้สามารถที่จะจับได้ แล้วเวลาที่เราผลักเนี่ยก็จะมีเสียงด้วยนะ แต่จะต้องคอยฟังดีๆ <laughs> ความพิเศษของโซนนี้นะคะ เวลาที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย น้องไข่เนี่ยเขาจะเปล่งแสงแบบเป็นหลากหลายสีเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะดูได้เฉพาะตอนที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเท่านั้น และที่นี่นะคะยังมีสวนกล้วยไม้ลอยฟ้า โซนนี้สวยมากๆ เป็นอีกหนึ่งผลงานไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ซึ่งดอกไม้ของที่นี่เนี่ยเขาสามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงได้ ให้อารมณ์แบบกล้วยไม้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เลยนะ ตอนถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ เวลาเดินทางง่ายมาก นั่งรถไฟสายยูริกาโมเมะไปลงที่สถานีชินโทโยสุ การเข้าชมที่นี่นะคะ แนะนำว่าควรที่จะจองตั๋วผ่านเว็บไซต์มาก่อน เพราะว่าได้รับความนิยมมากๆค่ะ แต่ถ้ามาช่วงเย็นคนจะน้อย และได้ดูโซนที่ดูได้เฉพาะหลังพระอาทิตย์ตกดินได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตอนเย็น สถานที่ที่บ่งบอกถึงความล้ำสมัยของญี่ปุ่น ฮาเนดะ Innovation City ที่นี่เป็นสถานที่เปิดใหม่ที่อยู่ใกล้กับสนามบินฮาเนดะเลยค่ะ ใกล้ขนาดที่ว่าสามารถที่จะมองเห็นเครื่องบินบินขึ้นลงได้แบบชัดมากๆ และยังเป็นแหล่งรวมเทคโนโลยีชั้นนำล่าสุด ทั้ง robot และยานพาหนะแบบไร้คนขับ และด้านบนดาดฟ้านะคะ ยังมีบ่อแช่เท้า พร้อมกับให้เราเนี่ยได้ดูเครื่องบินบินขึ้นอย่างใกล้ชิด ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้บริการได้แบบฟรีๆเลยนะ และยังตอกย้ำความล้ำสมัยด้วยร้านอาหารที่พนักงานเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมด ที่นี่เขาจะมีร้านอาหารที่ทำด้วยหุ่นยนต์ และซึ่งการทำอาหารทั้งหมดเนี่ยจะทำด้วยหุ่นยนต์ไม่มีคนทำเลยทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะเป็นผู้เอาอาหารมาให้เรานั่นเองนะคะ
ね
เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบล้ำสมัยแบบมาก
สุดยอดจริง
แล้วนี่เราไม่เคยเลยนะ เราสามารถที่จะกินได้ที่นี่ เราจะรออะไรอะเราก็อยากที่จะเห็นเหมือนกันว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถที่จะทำอาหารได้จริงๆหรือเปล่ามิจิ
ๆね
ไปสั่งอาหารเลยดีกว่า
ไอ้ยอง
ระบบการสั่งอาหารของที่นี่นะคะ จะสั่งผ่านโทรศัพท์ และกดชำระเงินผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะทุกคน จากนั้นออเดอร์ของเราเนี่ยจะถูกส่งไปที่หุ่นยนต์ และหุ่นยนต์จะเริ่มทำอาหารทันที โดยที่หุ่นยนต์เนี่ยจะถูกแบ่งหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จุดเด่นเนี่ยคงเป็นการที่เราสามารถที่จะดูหุ่นยนต์ทำอาหารได้ แต่ช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดคือช่วงที่หุ่นยนต์เขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟให้กับเราเนี่ยแหละค่ะ โอ้สุดยอด สุดยอด
お待たせいたしました。
จะหกไหม โอ้ โอ้ สุดยอด
お待たせいたしました。ごゆっくりどうぞ。
<laughs> บ๊ายบาย โอ้สุดยอด
通ります。
โอ้โห สามารถวางได้นะคะ และอาหารนี่คือหอมมาก น่ากินมากด้วย นี่คือร้านอาหารที่ robot เป็นคนทำอาหารให้ เสิร์ฟให้แบบนี้เลย เรียกว่าล้ำนวัตกรรมใหม่ ใครมาโตเกียวคือต้องมาที่นี่ รสชาติอาหารเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันจ้า อร่อยมาก รสชาติดีอ่ะ คือไม่คิดเลยว่าหุ่นยนต์ทำทุกคนคิดว่านะ นอกจากสนุกแล้วเนี่ย อร่อยด้วย อยากให้มามาก อยู่ใกล้สนามบินฮาเนดะขนาดนี้ ไม่มาไม่ได้แล้ว ใครที่เดินทางกับไฟกลางคืนนะคะ สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ก่อนได้ หรือว่าใครที่เดินทางกับไฟเช้า ที่นี่เนี่ยเขายังมีโรงแรมด้วยค่ะ เดินทางสะดวกโดยรถไฟ เพราะอยู่เชื่อมกับสถานีเทงคุบาชิ และในนี้ยังมีร้านอาหาร บ่อแช่เท้า บรรยากาศดีแบบนี้อยากให้ทุกคนไปสัมผัสความล้ำสมัยด้วยตัวเองที่ ฮาเนดะ Innovation City แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางชินจูกุ โทคิวคาบุกิโจทาวเวอร์ ตึกสูงลับฟ้าใจกลางชินจูกุค่ะ ที่เต็มไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวก ความบันเทิง ที่สามารถอยู่ได้ตั้งแต่เช้า ไปจนถึงมืด ส่วนใครที่สาวกญี่ปุ่นนะคะ จะต้องชอบโซนนี้ มีทั้งตู้กาชาปอง ในโซนนี้เนี่ยมีตู้กาชาปองมากกว่า 200 ตู้ เกมคีบตุ๊กตาอีกนับร้อยเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ และในนี้ยังมีตู้คีบตุ๊กตาขนาดใหญ่มาก ใหญ่ขนาดที่สูง 3 เมตร กว้าง 3.3 เมตร และแน่นอน ในนั้นเนี่ยของรางวัลก็ใหญ่ไม่แพ้กัน งานนี้มิจิเลยอดใจไม่ไหว อยากลองสักเกม แล้วดูฝีมือมิจิดิ นอกจากนี้นะคะยังมีโซนให้นั่งเล่น ตรงนี้บรรยากาศแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ กิ๊กว่าเหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลยนะ แล้วก็ยังมีของฝากเก๋ๆ อาหารกระป๋องจากทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ รวมถึงเครื่องดื่ม และก็ขนมที่ไม่ได้หน้าตาน่ารักอย่างเดียวนะ แต่ว่ารสชาติยังดีอีกด้วยค่ะทุกคน แต่ว่ากองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องไหม ไปต่อกันที่ชั้น 2 ยังมีร้านอาหารที่รวมอาหารจากทั่วญี่ปุ่นมารวมไว้ที่นี่ โอ้ใหญ่มาก มีร้านค้าเยอะมากเลยนะคะทุกคน เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหม ที่นี่เนี่ยมีของกินเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปกินกัน อาหารยอดนิยมอย่างซูชิ อูด้ง มิโซะคัตสึ ไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ารสชาติ อร่อยมาก เย้
乾杯。
บรรยากาศของชั้น 2 เนี่ยสวยดูแปลกตามากๆเลยค่ะ เขาจะมีคอนเซปต์ของแต่ละร้าน และธีมของโทโฮคุ การแสดงเนบุตะ และยังมีการประดับโคมไฟ และแต่ละมุมเนี่ยนำเอกลักษณ์ของหลาย ๆ สถานที่มารวมกันไว้ที่นี่เลย แต่ในนี้เนี่ยยังมีโรงแรมแล้วก็มี bus station มาเที่ยวโตเกียวครั้งหน้า ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางชินจูกุโทคิวคาบุกิโจทาวเวอร์
โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 9 สถานที่เที่ยวเปิดใหม่ในโตเกียวนั่นเองนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งสายกิน และก็สายเที่ยวนั่นเอง ส่วนทุกคนอยากไปที่ไหน อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกกันนะ